สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งนาฝั่งไทยและต่างประเทศก็คือมือนี้เนาะเฮาได้ไปเจอแม่เท่าสู่ชีวิตก็คือมื่อนั้นเฮาได้ไปถ่ายคลิปปิ้งไก่เนาะนงเนาะอยูอ่ว,วงเวียนปิ้งไก่นั้นก็เลยเห็นแม่เท่านั้นมันเลาะขายไข่มดแดงซึ่งมือนั้นมันกับเป็นเวลาคอยขาลงแรงแล้วเผื่อก็ได้มาเลาะขายเพื่อหย่างไปตั้งแต่เือนของเผื่อไปเ้เซโนที่ว่าไก่เติบไก่เติบเผื่อก็ได้เล่าู่ฟังเฮาก็ได้ซอยซื้อซอยอนเผนื่อเนาะน้อง เพิ่นก็ได้มาแล้วเพิ่นก็จากนั้นเพิ่นก็หนังลงหนังลงเหล่า<ม>เลี้ยงเหล่าเฮากระมถทมไถ่เนาะสาทุกสุขดิบของเพิ่นว่ะเพิ่นก็เหล่าห้ฟังทางน้ําตาพี่นอ้องเพิ่นหาขายไข่หมดแดงแล้วก็ะหาเงินสู่ชีวิตหาเงินเลี้ยงครอบครัววันซะซื้อข้าวซื้อน้ํเข้าเฮือนเนาะซึ่งเฮา,าก็ได้ว่าอันเฮากระเหตทางด้าน youtube อยู่แล้วเฮาก็<ม>ขออนุญาตไม่เฒ่าไปถ่ายทํา ชีวิตการเป็นอยู่ของไม่เท่าเด้อเพื่นก็ว่ายินดีเนาะเพื่อนแห้งแบบดีใจเนาะพี่น้องแล็อยากจะให้เฮาไปหาไว้ไวเนาะเฮาก็เลยสิไปมื้อน,นี้เลยเนาะแมนแล้ว ซึ่งบ้านที่ยวชิปก็คือบ้านจอมแจ้งเมืองอุทุมพรขวัญสวัสด์เขตแมนเป็นทางผ่านไปตลาดเซโนโนี่แหละเฮากนยังบุหัวอยู่วังใดเนาะเฮากาสิปถามเฮือนแคมทางเนาะว่าเฮือนคนหลังใดคนก็ได้บอกสื่อเข้ามาเนาะว่าคนสื่อไม่เท่าบุญมีพี่น้องนั่นแล้ววันนี้เฮากาสิเริ่มเดินทางไปกันเลยเนาะซึ่งการเดินทางเนี่ยคือเฮาสิไปตอนประมาณตอนสองสามโมง เพื่อน,นเลยบอกเขาว่าถ้าไปตอนเช้านั้นสิบอพอเพื่อนเพราะว่ายานเพื่อนไปหาก,กินเนาะถ้าไปเมื่อไรก็เขาให้ไปเพราะม่าตอนแรกเด้อเพื่อนเราป <ะ S 1> <ส>ไปเ่มเดินทางกันเลยเนาะตอนนี้เาก็หออเพื่อนอันไม่เท่าอุมีแล้วพี่นออ้องขางก็จะเข้าไปหาเพื่อนกันเลยนหละอันนี้ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนน้องพี่นอ้องสบายดีสบายดีไปเท่า จื๋องเรอยู่บ่จืบ่ดอยเอ๋วอยู่ไม่เอาอยู่ฉิวว่าดีม่มันจะหานเด็เหยเน่่ามีเนาะม่เาอยู่เเอาเอาเอผ้ามาขึ้นมาเลยแหละเด็กมีเจ้และอย่าเนี้จู๊ลานคุณาะอยนี่เลยอันเจ้าได้ชาเป็นไผ่ มาจะหาหมดแดงน้ากันพี่น้องโงเพ่อนน้านั่นใหญ่ใหญชื่อบจักทิจักแดนหาขบหากินโบจักไปจักแต่กินกินแล้วก็กินแล้วก็คณาว่าจะไปหันนมไคนไหลูกมันบดแตะลูกผู้ขานี่แหละคนบริสุทธิ์เหื่อเอ้ยโอ้ยนากข่ามันกล บ่เป็นข้าวดอกคนเป็นเงือกๆบ่เต็มร้อยเนาะแม่เนาะแม่นทะเลมือลูกสิเอาไปขายเพิ่นแม่บ่บ่เอาไว้กินเนาะถ้ามากินซื่อๆคั่นว่านั่นล่ะกสิให้บ่เอื้ยอายุเท่าใดแล้วคัน30ป่ายปีล่ะมีผัวบ่เอื้อยเป็นหยังแม่้างแปลว่ากินเหล้านี่ละกินเหล้ามาสุราบ่เฮ็ดเวียเฮ็ดงานแล้วก็ป๊าผัวเอื้อย่ะบ่อแล้วมันอยู่นํา อันมือนั่นแหละเฮาน่ะไปเซโนเนาะไปเซโนแหละไปฟักเสา,ารถยู่หันเลยเห็นเห็นแม่คนนี้แหละเพิ่น,น,ปนไปขายอยาานันอมดแดงให้นะแล้วเพื่อนแล้วเล่าสุฟังแบบเลี้ยงเล่าของเพื่อนน้ำตาเพื่อนก็ไหลนะเฮา,าแหละว,ว่าโอ้เฮากับเฮ็ดแบบเราคนใจอ่อนคนน้ำตาตื้นประมาณนั้นแหละเราก็ล่าให้ฟังเม่อกี้ก็อยู่ในอยู่ดินไอ้กระดัางดินไอ้ยูบ้าแบบเพื่อนอันยังให้ออกของดินเพื่อนกา ก้องบ่หอมกระซัมนี่หละแล้วเพื่อนท่านอยากให้ออกกว่านี้น่น้อยหนึ่งหากแต่ว่ามันเป็นชายหอมนะแล้วก็เพื่อนอยากให้ออกอันนี้ท่านเพื่นอนซอยหากก็ออกมาอยู่ปีแล้วนี่อ,อันนี้ฮะแล้วระยุพุน่นไรยุพุ่นกะเพื่อนบอกกระแทกแดกดันท่นแล้วน้ำตาหลังน้ำตาไหลอยู่หางมนอยู่เพื่อนจะโตโตบ่มีเพื่อนให้เพื่อนไหลออกจากดินที่ว่าเคยอยู่เนาะพี่น้อง เว่วฮันตะกี้ฮันดีดีเล่นพื้นบัดพื้นตี้แบบนี้คงหม้อแกงป่าเน้นแม่ลูกก็หางอมหอยหาขุดกระปูขายและชื่อแม่แ่าเป็นยังโชว์อยู่น้ำกนอยู่ดินเพิ่มแม่กัม่เพิ่นนี่แหละเพิ่นโชว์เพิ่นเล้ยชื่ออะไร ก็สิเอิ้นร้อยก็ได้ของลูกสาวเดียวลูกสาวเดียวเนาะซื้อร้อยเนาะผู้นี้ือหยังวงวงพระจันทร์จมีลูกจคนก็เอ้ย2คนอันนี้แหละผู้นี้กับผู้ใหญ่หั่นเนาะผู้ใหญ่ก็บ่เต็มพี่น้องเอ้ยแล้วก็เาแกงปลา้ในปากมอ้ พันตีหมอแกงป่าหันตัวนี้ก็ปุ๊บแล้วมันวอีกลงมาผิดปากหมอนุ่มทับเอาแหละลุ่มันยอะนึ่งเขาแล้วมันทับเอาคนที่เป็นน้ำไหลออกค่ะบอกโดนถึงเพิ่นไหลออกจากที่ของเพิ่นน้องพี่น้องแล้วตอนป่าก็ใช่ใช่เลยตลาดคนตอนเพิ่นไหลออกจากดินเพิ่นน้องพี่น้องตาเนี่ยเขาจับตอกในติ้งขนาดเมย ันนี้ก็เป็นงานของเพื่อนเพียงหัวข้าวจงว่าอยู่สี่คนเนาะอยู่งานนี้เนาะมัทนาโอโดยอันเพื่อนเห็แต่ละมื้อเลยไปหาะเพดีชุดนแล็างรดีตางม่งมุงยพี่แหนทเลแล้วก็หาผักอีญาชีพรักเห็ยังันอาชีพรักเข็ยังัน กหากินแบบนี้เป็นแ่เลยนะไปหาใครมาดอกมาแดงมาขายเนาะหลักหลักเล่มเล่มันบ่มีผมแม่เอ้ยก็จะว่าหากินกรไปแบบนี้หากินไปแบบนี้มือใดหาได้ก็ได้กินมือใดหาบ่ได้ก็บ่ได้กินอยู่เรือนเก่าหันซีหามือก็นั่งแรงนั่งง่ายลุก็หาเพียงมาได้ก็กินดีเนาะมันบ่มีเข่าได้สะบ่มีข่ากินเนาะ ขายไข่หมดแดงบดไปขายบ่นี้ได้หลายอยู่เอาไว้กินเนาะบ่มีเนาะกินโอ้โดยทันได้เต็มกระโตใน็เอาไปขายโดยซื้อข้าวมาเพทสีโนฮัลโลไอ้น้อยเข่าเฮียนบ่หนี้ข้าวอายุปีแล้วหนึ่งแดงปนยุทธ์มาปีชิมาเลยี่เชให้คนเข่านั่งตะม่อมตอนนี้เสื่อมใช้ไฟฟ้าอยู่บ่นี้บ่บ่มีไฟฟ้าบ่ยับชักคอก้ยยับชักไับชักไับคักยับชัก มีแต่โซลาเซลเลยเชียงเงินใ่มึงอ่าลสองพันโมเนซอยป็นสอยโซลาเซลเนาะเป็นดอกไผ่เนาะ้ยไปยืมเพื่นกับอห้เนาะเพิ่นอห้โอ้มีแต่เจ้าเอาไปฮับไผ่มดแดงเพื่นไปขายนมือนี่เนาะพอได้เงนเงินซื้อข่าเนาะพอได้เงินซื้อเขากำไรมาเนาะโอถึงมันลมาชงให้ข้า เครื ok so, like so, like, so ่องนุ like? ่ right? ้ในสม่พอมีบอกเครื่องนุ่งเครื่องนุ่งก็มีกับบ้นนี่แหละหลงไปเบ่นชอยเจ้าเลยนะฮะนุ่งไปเบ้นชอยไม่ได้ซื้อไต่ด้มีแต่เพิ่นเก็บให้พู้ได้ขึ้นอีต้นแล้วเก็บให้คึนมันงค่ามั่ชิงกับพอตาปอตาพอเงียบจะเงียบน้อมือนี้เขาแกได้เอาเสื้อผ้ามาให้เจ้าไว้หนุ่งเอาไว้ไซน้องม่เนาะใช่ๆๆๆไปเว้นหนึ่ง ให้บุญคำนำชูเลิให้บุญคำนำชูต่อไปเย็บย่าไยขยามีช่องช่องนั่งพระเจ้าในคอให้ตลอดปลอดภัยไปทางใดเจ้ พอ่อแม่เอ้ยนางเอ้ยตะนีต่อไปไปทางใดก็หาให้เล็กให้เว้นเด้อขอเข้นเว้นหายช่องนางพระเจ้าเนให้อยู่ดีมีแห้งไปนำลดนำเฮือไปทางใดไปนำทอกนัำทางก็ให้ตลอดปลอดภัยเป็นครูเป็นคนเมื่อฮอดเหือนฮอดชาน ให้ยูดีมีแหงเจ็บย่าได้ใครมีข้อเจ็บข้อเป็นข้อเป็นข้อตายข้อเจ็บข้อเป็นหันให้ไปมานอกออกมาไกลพูนเนื้อให้ยูดีมีแหงให้ช่องนางพระเจ้าในพอแต่เงินแต่คำเนออื้อนี่เออใช่แม่อายุ่าไรแล้วอายุแม่ว่าห้าห้าสิบแปดปีสิบแปดซื้อไม่อไม่เท่าอยังเป็น่าวโบน ข้าบุญาบุญมีเนาะพี่น้องนี่ก็ได้กินข้าเดี๋ยวกินข้าวแล้วบพราะนี้ย่างท่องทางกลับมาบนได้กินข้าวใส่เสื้อโอ้โหดูเลยเอาเจ้าก็ไป๋ากำกันบพรานสองคนเบ้อเออไปกับน้าสาวเนาะพี่น้องนี่มักหงายหนิมักหดมักหดลูกเจ้าบุญเอื้อนี่สามคนนี่บ้อลานลานลูกแถวบ้านูแถวบ้านมาลินเฮือนเจ้าใส่ซะไม่ไดโอ้โดย เท่าที่มาถามแล้ววาเป็นอย่างจะเล่นมัย้ายย้ายมาอยู่นี่เอื้ยอันเพิ่นยังให้ออกจันดินเพิ่นแะไรลูกเพิ่นกระไลลูกเพิ่นกะมีผัวมีเมียเพิ่นยังให้ออกแต่ก่อนเป็นอะไรจ้าเพิ่นกะยังให้อันนี้แะไรว่างอะไรกับบ่ยังไงยูว่างอะไรกับบ่ยังไงยูเป็นตีบ่แต่บ่ได้ตีฮะแต่ว่าว้าตีมาเสามาเล่นมาเล่น้าความบ่หมวนอมาเล่นบ้าวอะไรกับบ่ยังไงยูว้าวบ่ยังไงยูเนาะ ตีแม่เนี่ยตะกี้พีแม่แม่ฮันลูกขนอ้อยอันผู่ใหญ่หันกะตีมันเป็นดื้อมันรักไข่เป็ดมันรักไข่เป็ดละตีมันถุงเต้เพรตะว่ามันรักไข่เป็ดเออแต่แม่ปู่ขานอย่ายังบ่ได้เห็นมดคนในเฮือนเนี่ยผมได้เห็นว่ามันรักไข่เป็ดแต่เพิ่นเว้าวมีแต่เพิ่นอะไรว่ามันรักไข่เป็ดยุงดิ้วปู่ขาน่มก็ได้เห็นดอแล้วเพิ่นว่าว่าเพิ่นอยากให้ออกจากที่ของเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยหาแบบว่ารักนั้นรักนี่แล้วเพิ่นบ่อยากให้อยู่เนาะก็เลยได้ย้ายออกมาอยู่เอ้าเชือกแกมันเข้าไปลีอยู่ปะแกมาแกมาแล้วก็จับเอาเชือกผูกเนี่ยเชี่าวเหือก็ตีตีเลยเป็นแล้วมันชะง่ำเขาคุมตะกี้ก็เห็นเบี้ยงยังคะก้าห้างกินไปแบบนี้ก้าห้ากินไปแบบนี้ตลอดเดืยดลูกสาวไฮเอนด์ตื่นตื่นพี่น้อง เพิ่นกะหาไปขายหาไปจะเศร้ากูได้หนิกไปจะเศร้าหากมาไปจะเศร้าหากก็ได้ชั้นนี้อันอันอันเบิ่งแม่ฮะท่านเฮ้ยเพิ่นเอาถุงมาใส่ให้พี่น้องเลยอันแม่อยากได้อย่างเกาะทีขาดเหลือเขามีข้าวสิมีข้าวเขามีข้าวเน่างนี้หูนัก บอกเลยนะจังมามีข่าวพีน้องจะได้ข่าวคะเน้มาเรียงดูอืแล้วก็พี่น้องพี่น้องไม่เท่าอยู่ใส่ก็เพิ่นมาอยากติดต่อหาพี่น้องเออมีน้องคนหนึ่งอยู่พุนแต่ว่าน้องอยู่พุนหันคำว่าลานึ้นพวกขบุมีคือกันทุกย่ากคือกันเพิ่นน้นพี่น้องเลยเพิ่นอยากได้ซ่องทางการติดต่อหาพี่น้องของเพิ่นเนาะ พี่น้องของเพิ่อนนะอยู่ผู้เดียวเพิ่นละเป็นห่วงเพิ่นอยากได้โทรศัพท์ติดต่อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดน้องบ่แม่คิดฮอดผู้อยเนาะพูดพูดขึ้นฮอดเป็นห่วงผูู้อย่ติดต่อบ่ได้เลยเนาะติดต่อบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ติดต่อพี่น้องเพิ่นบ่กอยากได้โทรศัพท์จักหน่วยหนึ่งพอโทรได้แหละเนาะพี่น้องน้องชื่อว่านอะไรนวลนางนวลสิงหนวลอันยุกกอันอันโ่าฮ่าชิป หาชิปสิปีเนาะหาชิปหาหาชิปหาปีเรปันเลยเมื่อนี่นะมีเข้ามาอยู่มื่อนี้พอได้มาพอได้มาอยู่อื่นเนยอื่นบอื่นบุฟเฟ่อื่นบอื่นบเ่อมีเข้ามาเป็ีเข้าลักลั่นกันนะอันนี้มันก็อืดลกใไมืดเลยจังทั้งก็ได้เนาะอันนี้ก็ห้ามทมันจัตาบั่น้แห้ามทำมันยากมึงเถื่อมันกระหี อ่พุ่นเลยเจ้าหน่าอีกเออายหน้าลูกหล่เนี่ยน่ายเข่าอีกเล่เมื่อพุ่นกะมีมีเข่าแต่มื่อนี้เมือ่อไหร่โบมีแล้วมัวสิมีหรือบ่เนาะพี่น้องบ่มั่วสิกินยังบาลีแม่เออมาพูดตะปูเนาะยามนี้มันก็อึดแน่เนาะแม่เนาะขันขันยามดำหน้าเกี่ยวข้าวหนาพอได้กินหนาวนี่แม่แล้วเนาะ นี้องเขา่นยังสำนีนะพี่น้องมัเปิดเบิ้งอะไรยังไยานีหละบุหัวมืออื่นส่มีเข้ามากหรือเอล่ดน้องเบิ้งเน่เน่แม่เน่เอะเน่แม่ฝักอวยกินแล้วเมื่อพุ่นแล้วมู่คูของลูกอีกไค่กระแชาแช่เลยใดคือใครมาแดงไค่ชิบยะกเนาะ โอ้ไฟฟ้าบ่มีมันก็ฮอนเราแม่กลางคืนเนาะอพัดล,กลมกับบมนะ่มีอยู่ได้ใี่นหมพัดลมบ่มีนมมเ <ไอ S 1> <ๆ>นี่ยเลยนี่อันนี้พ่นกับเสียนมันสดนี่น้องเลยอันนี้หัน่นเนาะกลางคืนแล้วมัดอยากตึงหนังเล่นไปบังเทือนเขาตะกี้ไปแล้วมันว่าเปิดเปิดเลยไปเพิ่นเป็นยังกินข้าวกินหนาแล้วเพิ่นน้ำค่าแล้วบ๊อบไปลูกจะเบิ่งโทรทัศน์บ่มีโทรทัศน์เนาะเพิ่นแล่นไปเฮือนเพิ่น แต่เพิ่นกับบุอยากให้เบิ่งบ่ได้เลยให้เบิ่งแล้วค่าพื้นค่าภัยมุงแต่ละเดือนเดือนหาช0 60แม่นล่ะพื้นภัยกับบุมีไซพี่น้องมีแต่ได้ไ้ไฟโซลาร์เซลล์ที่เพิ่นซอยเหลือมาเนาะนี่มาก็บ่ถชื่นั่งเอ้ยสะทายที่ขับเราเพิ่นก็เว้าบ่อยากอันนั้นบ้ได้เนาะแม่เพิ่นก็ขอโทษขออภับขอโทษขออภัยเนี่ เป้งมันในเป้งเอาไว้เอาไว้กินเอาไว้ตำเจ้ากินโมกแก่หรือเ่เอาเอาไว้เจ้ากินใส่ข้าวเป็นไข่มาได้ยัขาวโมเป็นเห็ดยัดขาบโเป็นเห็ดเอพอแล้วมันส่ำได้ส่ำแบบเมยมันอันนั้นเป็นเมื่อไปกินแล้วละอ่างสะกนเด้อจังก์ใจลายๆาได้ไหมเด้อเดยพ่อเน่ลูกให้ลูกอยู่ดีมีแห้งสุขใจสบายใจมึงน่ะเขาจะมายามใหม่เหมโดนชาถุลกลาเย อันไห่ชุกกายจบายใจเด้อลูกเด้อขอคิเลดจังไล่ขอมุหังชาบางเบียดมุคิเลดจังไล่ไปมะเนาะออมะกายเด้อลูกเด้อไปทั้งอ้ายกะอูในชายนางชายหนอนชายกะให้ธุรกิจบ้านธุรกิจเมืองธุรกิจหมู่ธุรกิจครูดูชายกะขอให้มีแต่ผู้หัดเชงแต่งเพลงเชงไข่ขออย่ามีผู้คิเลดจังไล่ขออย่ามาให้มีผู้ หังชาบังเบียดให้มีเทอผู้ห day ักผู้แพงเนลุกาเด้อชาขอบใจเลาเด้อไม่เท่าเดนมันเแื่อก็เด้นเด้ออันนี้ลูกชายคนแามม่คนมะผวมามักกินเนน้ำไม้เนอคนเอามาปลูกเอ เพคนบอยมาเบิร mm. ์นทพีอะไรเบิ่งอันนี้กับฉันเห็นฮะใช่มันบูมีบนปูในสัะดินห้องดินหัวหม้อโดยนี่แหละชิปคูนชิปห่าอันชิปคูนชิปห่าเออเออและมันหักโบ้แม่นให้น่านี่งานคันไห้มันต้องไอ้งานมันต้องได้ไหลหนึ่งเบิ่งนแปดหมื่ แปดหมื่นดินข้าเจ้านอพี่น้องกันนี่โอ้อันนี้ก็ได้กวงเต๋อไปแปดหมื่นกวงเยอะเนี่ยไปค่ายเครื่องครัวไปใต้ค่ายเลี้ยงอย่างเน่ยสะเอือยอยู่เ้ืงงนนี้เลี้ยงไก่ห้าโต๊ะเลี้ยงไก่ไก่ห้าโต๊ะอันนี้บ่อนพักเพื่อนนอพี่น้องบ่มีบ่อนปลูกก็เลยมาปลูกใส่ห้างเราเข่าก็เป็นมากเข่าก็มัดเอาฟุ่นมาใส่ขี้งูเอาฟุ่นมาใส่พักเป็ดเข่าเก๋อโอ้เาะยน เป็นยังอันนี้เหรอมึงอันนั้นมึงลูกปืนอันตะคัดต่ำยิงหนกยิงนุ่งฮันรัวมาเหรอิ่งเนี่ยไมปหาอยู่หาจริงเิ่นเอิ่งดิดินั่งลงลุงนั่งลงบังระเบิดเลยมันแตกใช่บังระเบิดเลยมันแตกใช่โอ้นั่งลงเนื่อโตเป็นเห็ดโบเป็นโอ้ยอย่าไปเห็ดเด้อบานี้เด้อร์ยานแม่ว่าใครแต่มันโบลวบนานโบลวบนาเฉพาะนี้โบได้เอาไปห้องหมอบอกยัยก็เอาไปชักไฟอันนั้นไม่ได้ปัว บริปัวเนาะเดี๋ยวมันอยู่ธรรมชาติครรรธมชาติอายุเท่าไรแล้วนะ14ปี14ปีกับบยิกเต็มยักครพ่อะไรพี่น้องยักเป็นคนพื้นท้องกินแต่เหือแต่แห้งเมฆเมฆชวนไปใส่กบวยยากไตคันไปเป็ดจ้างไปหาใครหมดดอกมันแดงอาะไรว่าเพื่อนบอกเต็มปนะไรพี่น้องเลยเพื่อนแบบ บุู้จะพ่วงปันใดนะเนาะพระมานี้เนาะพี่น้องบานนี้เรากำจะได้กับก็เด้อตอนนี้เขาก็มาคอเนเคือนทอดซ่านแลน้วเนาะพี่น้องชีวิตเพื่นกับแบบเซนลั่นทดสงสารเนาะนาสงสารพี่น้องคือว่าเผื่นก็ได้แบบเข่านะเข่าบพุพเพกินแบบมีแต่พ่อมากเมื่อน,นี้เมื่ออื่นมากกับบุ้หัวซิมีข้าวมาหรืบอบนะ่เนาะคือเผื่นกับ,กบไปหาขาหดด้าวแดงมาไว้ขายมาแลกเข่า พัน่าบ่มีน้องกินอันดีกาไปเส้นเอาหมี่เนาะหมี่ห่อละพันกีบฮะรือว่ห่อละหาบาทน้องมากินข้าวแรงบางเถื่อก็นอนท้องเปล่าคุณ่ะซึ่งบางคำอาจจะบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเข้ากับบอสมารถอธิบายได้เพื่อนก็เว่าตามตามภาษาเพื่อน่แหละแม่คือว่าเพื่อนนะว่าผู้ยากเข้าใจย่นยังก็คือว่าเพื่อนนะเคยถึกทํามาแห่งกายเนาะถึกเส้นประสาทพี่น้องก็เลยฮ็ดให้มือน่ะเส้นเสียงเว้ากับเส้นเนาะสั้นเนาะพี่น้องอืม แบบหวาดผวานะแมบ,บว่าคือแบบย่านอยู่ตลอดเวลานะนเพราะ<ำ>ว่าเพ่นถึกไหลออกจากที่เพิ่นเคยอยู่ที่ของญาติพี่น้องแะละแ,แล้วมาทีนี้แหละพี่น้องนะมีลูกมีลูกวีหลานซะซะแล้วอยากให้ทางไม่เท่านี้ฮะออกจากดินของเพื่อนเนาะเหมือนแล้วเพื่อนก็เลยอันเขาก็บีบแะไะบีบบังคับด้วยควําเบ้าเลยกันการกระทำนะ คลิปนี้กะถ้าเฮาว้าพลิดพาดประกรันใดก็ขอโทษขออภัยมาหน้าที่นี้เด้อเอากับบางคำอาจสีวงมือเท่าถึงการเนาะสำหรับคลิปนี้กาขอจบคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่องสาวลาวเซนนองแฟมิลี่ที่บุกคดคำโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุกเกียวในเด้อสบายดี